สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่การดูดวงเดือนธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กับ Diamond Magic Tarot นะคะ การดูดวงนี้จะดูด้วยไพ่ทารอตอย่างเดียวนะคะ ซึ่งเป็นการเปิดไพ่ตามลัคนาราศีของท่าน หากท่านใดต้องการให้เฉพาะเจาะจงสำหรับตัวท่านเลย ก็สามารถที่จะแอดไลน์มาดูส่วนตัวได้นะคะ แล้วก็ในส่วนของการทำนายจากไพ่นะคะ อยากให้ท่านรับพลังงานดีๆไป ไปใช้เป็นแนวทางในการใช้ชีวิต หากไพ่ทำนายอะไรที่เป็นการเตือนขึ้นมา ก็อยากให้ท่านนำไปใช้ในการแก้ปัญหา หรืออาจจะเป็นเรียกว่าเป็นแนวทางในการแก้ปัญหาเบื้องต้นก่อนก็ได้ค่ะ ค่ะสำหรับการดูดวงนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณทุกๆท่านที่รับชม Diamond Magic Tarot ตลอดมานะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามกดเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูดวงกันเลยค่ะ คลิปนี้จะเป็นคลิปของชาวลัคนาราศีเมถุนนะคะ หรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบห้า มิถุนายน ถึง สิบสี่ กรกฎาคมนะคะ ก็เรามาดูดวงกันนะชาวลัคนาราศีเมถุนขออนุญาตเปิดไพ่แทนนะคะ อืม ชาวลัคนาราศีเมถุนนะคะ ไพ่ตัวตนของคุณเดือนนี้บอกว่าตัวคุณเนี่ย จะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายที่อยู่ หรือว่ามีการ โยกย้ายเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่างไปอยู่ในที่ที่หนึ่ง ซึ่งตัวคุณเองก็อยู่ระหว่างกลางระหว่างความอึดอัดกับความสบายใจนะ มันจะเป็นเรียกว่าตัวคุณเองก็เหมือนบางคนย้ายที่อยู่ แต่ว่าอาจจะคับแคบไปหน่อยอะไรเงี้ย ตัวคุณเองก็รู้สึกไม่สบายตัวเท่าไหร่ แต่มันก็สบายใจอะไรประมาณนี้ค่ะ คือเหมือนมันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่เปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งที่ดีแหละ แค่ตัวคุณเองอ่ะยังรู้สึกไม่เรียกว่าปรับปรุงปรับตัวไม่ได้ การปรับตัวกับสถานการณ์ใหม่ๆที่มันจะเกิดขึ้นกับตัวคุณเองเนี่ยค่ะ คุณยังทำไม่ได้เท่านั้นเองนะคะ แต่ว่าอนาคตมันก็จะดีขึ้น เพราะมันเป็นการปรับเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ ต่อไปเป็นในเรื่องของการงาน การงานเดือนนี้คุณจะมีชื่อเสียงในเรื่องของการงานนะ ชื่อเสียงในที่นี้คือสิ่งที่คุณทำเอาไว้ สิ่งที่คุณหวังเอาไว้อะค่ะ การงานของคุณเดือนนี้มันจะประสบความสำเร็จ แล้วก็เพื่อนๆหรือว่าเพื่อนในสายงานหรืออะไรให้ความร่วมมือในการทำงานดีนะ อ่า เดือนนี้งานที่คุณทำเอาไว้แล้วมันยังไม่สำเร็จก่อนหน้านี้นะคะ เดือนนี้จะเป็นเดือนที่คุณสำ อ่า ทำได้สำเร็จ แล้วก็ อ่า ผลงานออกมาเป็นที่ อ่ เรียกว่าเป็นที่พอใจกับหัวหน้านะ ตรงนี้นะคะมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงโยกย้ายในเรื่องของการทำงานนะคะ ตัวคุณเองก็เหมือนยังไม่พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงอะแต่มันจะมีอะไรให้คุณเปลี่ยนแปลงไป มีอะไรให้คุณทำมากขึ้น หรือว่าหัวหน้าอาจจะหยิบจับมอบงานอะไรมาให้คุณนะคะ ซึ่งตัวคุณเองก็รู้สึกว่ายังไม่อยากได้ แต่สุดท้ายก็ต้องทำนะคะ แต่ทำแล้วดีค่ะ ให้รับโอกาสนั้นเอาไว้นะคะ สำหรับต่อไปเป็นเรื่องของคนที่ค้าขายนะ คนที่ค้าขายเดือนนี้ เดือนนี้การเจรจาถือ อ่า ซื้อขายของคุณ ถือว่าเป็นในเกณฑ์ที่ดีนะคะ จะมีผู้ใหญ่ให้การคอยช่วยเหลือนะ สินค้าของคุณมันจะเด่น แล้วก็เป็นที่ยอมรับของสังคม บางคนคิดจะออกไปเรียกว่าเปิดธุรกิจใหม่ๆ หรือว่าไปเพิ่มเติมทำธุรกิจหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ที่เป็นการเปิดใหม่นะคะ ก็สามารถทำได้เลยค่ะ เดือนนี้ให้คุณใช้ไอเดียของคุณให้เต็มที่นะ เพราะไพ่สรุปบอกมาว่าไอเดียของคุณมันจะสรรสร้างสิ่งต่างๆที่ดีเข้าให้กับเข้ามาในตัวคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนที่ทำธุรกิจหรือว่าคนที่ทำงานอยู่นะคะ ก็สามารถที่จะออกมาทำธุรกิจได้นะคะต่อไปเป็นในเรื่องของคนที่มาดูเรื่องการเงินกันค่ะ การเงินนะคะในเดือนนี้ การเงินของชาวลัคนาราศีเมถุนนะ เป็น เรียกว่าเป็นเงินที่เข้ามาแบบเข้ามาจากการทำงาน เข้ามาจากน้ำพักน้ำแรงของคุณ แต่บางทีคุณอาจจะไม่ได้เป็น อาจจะไม่ได้มาเป็นเงินอ่ะ บางทีอาจจะเหมือนไปช่วยงานผู้ใหญ่หรืออะไรก็แล้วแต่ แล้วท่านให้เป็นทอง ให้เป็นสิ่งของอะไรคุณมานะคะ มันจะเป็นประมาณนั้น หรือไม่ก็ให้กับข้าวมาไปช่วยเพื่อนบ้านอะไรเงี้ย เพื่อนบ้านก็ให้กับข้าวกลับมากินเยอะแยะเลย อะไรแบบอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ชาวราศีเมถุนเดือนนี้เป็นเดือนที่เรียกว่า เหนื่อยนะคะ ในเรื่องของการเงิน แต่ว่ามันก็มีเงินเข้ามาแหละ อาจจะไม่ได้เป็นเงินโดยตรง อาจจะเป็นทองหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่ บางคนก็ไปเล่นเบอร์ทองเอาไว้อะไรอย่างงี้ก็ได้นะ ได้เหมือนกันก็อาจจะถูกเบอร์ทองนะคะ ในเดือนนี้ก็ชาวราศีเมถุนเรื่องเงินไม่ค่อยน่าห่วงค่ะ ต่อไปเป็นในเรื่องของความรัก ความรักคุณยังเพิกเฉยอยู่นะ คนโสด คือตัวคุณเองยังไม่พร้อมที่จะรักใครหรือยังไม่พร้อมจะชอบใครแบบจริงจังอะ เหมือนถ้าเกิดว่าเจอก็อาจจะมีการแซวกันบ้าง แต่ก็ยังไม่ได้แบบเหมือนยังไม่คิดว่าจะคบเป็นแฟนหรืออะไรก็แล้วแต่อะไรประมาณนี้นะคะ หรือเขาคนนั้นอาจจะสลับกับคุณก็ได้นะ กลับด้านกันก็ได้ เขาอาจจะไม่พร้อมที่จะคบคุณเป็นแฟนก็ได้อะไรประมาณนี้นะคะ ต่อไปเป็นในเรื่องของคนที่มีความรักแล้วนะคะ คนที่มีคู่คนที่มีความรักนะ เดือนนี้คุณและเขาก็ต่างคนต่างอยากได้อิสระ บางคนอยากแบบเรียกว่า ไม่ได้ไม่ได้คุยกันอะนะ แต่ว่าก็ท่องโลกอินเทอร์เน็ตหรืออะไรก็แล้วแต่เขาอาจจะเหมือนเล่นหมดเวลาไปกับวันๆหมดเวลาไปกับการเล่นสื่อโซเชียลหรือว่าการดูหนังฟังเพลง ซึ่งเป็นมุมที่เขารู้สึกเขามีความสุขอะแต่ตัวคุณเองก็ อาจจะนิดหน่อยว่าแบบเออไม่สนใจกันเลยอะไรเงี้ยหรืออาจจะเป็นการพาครอบครัวทุกคนพากันวางแผนเราก็ไปท่องเที่ยวที่เล็กๆไม่ได้ใช้เงินมากก็ได้เช่นกันนะคะหรือบางคนอาจจะอยู่บ้านกันแต่ว่าหากิจกรรมทำร่วมกันในบ้านก็ได้นะ ต่อไปเป็นในเรื่องของคนที่เรียนหนังสืออยู่นะคนที่เรียนหนังสืออยู่เดือนนี้นะคะเป็นเดือนที่คุณอาจจะต้องไปขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่นะในเรื่องของคำปรึกษานะคะ ท่านไม่ได้มาช่วยเรียนหรอกแต่ว่าท่านอาจจะให้คำปรึกษาคุณได้ซึ่งตัวคุณเองอาจจะมีแนวคิดอะไรดีๆเกิดขึ้นนะคะ ก็เดือนนี้เป็นเดือนที่ดีมากนะคะสำหรับชาวเมถุนนะคะก็ขอให้ชาวเมถุนทุกท่านนะสู้ๆนะคะแล้วก็ยอมรับกับการเปลี่ยนแปลงที่มันกำลังจะเกิดขึ้นนะคะก็ขอบคุณค่ะที่รับฟังรับชมชื่นชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะสวัสดีค่ะ